ได้กินราคากับร้านเนื้อย่างที่บอลอยากกินที่สุดในตอนนี้ข้าวหน้ามันเนื้อก็คืออร่อยแบบตุยได้เลยก็คือวันนี้บอลมาเดินเล่นที่พารากอนนะครับและเจอร้านนี้คนต่อคิวคือเยอะมากร้านที่มีชื่อว่าชไมซึ่งร้านเนี้ยก็คือเขาจะเด่นเรื่องเนื้อแบบพรีเมียมอย่างเนี้ยตัวแรกที่บอลสั่งก็จะเป็นเมนูทาจิมะพรีเมียมคือร้านเนี้ยเขาจะทำสดใหม่ตามออเดอร์นะครับไม่ได้ทำทิ้งเอาไว้ทุกคนดูสิครับเนื้อคือจุยซี่ฉ่ำไม่ไหวอันนี้เวลาเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับตัวซอสแจ่วแล้วก็กระเทียมด้วยแอบกระซิบนะครับว่าตัวโรสแมรี่ที่ใส่มาอันเนี้ยที่ร้านเขาปลูกเองมาถึงเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่งนะครับกับเมนูข้าวผัดมันเนื้อเขาจะใช้เป็นข้าวหอมมะลิผัดกับกระเทียมแล้วก็มันเนื้อใส่เกลือพริกไทยปรุงรสชาตินิดหน่อยก็ได้แล้วอยากให้ทุกคนได้กินของเมนูที่ร้านนี้ครับเพราะมันหอมทุกตัวเลยเนื้อเอยเนื้อใจนุ่มๆนะครับราดกับซอสแบบนี้ทานพร้อมกับตัวข้าวผัดมันเนื้อที่มีกระเทียมแล้วก็แครอทแบบจุกๆรสชาติข้าวผัดคือได้
นี่ เลย กับ ซึ่ง ทุกคน ความ
feel เหมือนเรากินรสมือแม่ส่วนตัวเนื้อได้ก็คือแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยคือมันละลายไปเลยจ้าส่วนใครที่เป็นสายเส้นชอบความแซ่บต้องเมนูนี้เลยนะครับกับเมนูจาปากุลีเขาจะเป็น feel มาม่าเกาหลีผัดซอสนะครับแล้วก็ใส่เนื้อแบบนุ่มๆมาด้วยตัวเส้นที่ร้านนี้เขาผัดมาได้กำลังดีเลยนะคะส่วนตัวซอสจะเป็น feel พริกไทยดำรสชาติเข้มข้นสุดและนอกจากนั้นใครที่ชอบกินเป็น feel สเต็กเราก็สามารถสั่งได้นะคะอันนี้ที่เห็นบอลจัดเป็นตัวเนื้อพิคันย่ามา